คำวัดเรื่องลัทธิและลัทธิสมัย โดยพระธรรมกิตติวงศ์ราชบัณฑิต ที่เราควรทราบ ลัทธิแปลว่าความคิดเห็น คือทัศนะ ทฤษฎี บางทีใช้คู่กับคำว่าสมัย เป็นลัทธิสมัย ซึ่งมีความหมายเท่าเดิม ลัทธิใช้หมายถึงคติความเชื่อถือหรือความคิดเห็น ทัศนะและประเพณีที่เรียนรู้และปฏิบัติสืบๆกันมา เช่นใช้ว่าลัทธิศาสนา ลัทธิการเมือง ลัทธิประเพณี ลัทธิเป็นคำที่ใช้แทนคำว่าทิฏฐิ ซึ่งใช้กันมาก่อน และมีความหมายไปในทางความเชื่อถือที่ไม่ถูกต้อง